เอาเฮ้ยเฮ้ยต้องไปสักที
โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมธันวามาแล้วนะครับ มาอยู่กับตลาดนัดเดิม ตลาดนัดวัดยกกระบัตร EP ที่ 3 วันนี้จะมาดูของใช้สักหน่อยว่ามีอะไรขายกันมั่ง เดี๋ยวไปดูเลยครับ วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย มีของใช้หลายอย่างเหมือนกัน
ไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ลองมา
มีทุกวันอาทิตย์จันทร์
เห็นเก่าผมยังไม่ได้ลองเพิ่งได้มา
ไม่มี มีวันพุธแล้วก็ศุกร์ วันอื่นผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมมาเจอไม้
แล้ว
กล้องนะครับ เขาขายอยู่ 60 บาท
ได้2 วันตัว
ผมว่าก็น่าสนอยู่นะ
ค่าน้ำมันก็กิน
พอใช้งานได้
ตัว
ว่าจะต่อเขาไม่รู้เขาจะลดให้ได้เท่าไหร่
นั่นแหละเพราะว่ามันเป็น
ยืดได้หดได้นะครับ ได้ยาวดีด้วย แล้วมีรีโมทไว้กดถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวผมว่าจะถามน้าดูว่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่กันเนี่ยนะ
อันนั้นเอาไป60 บาทครับ รีโมทมันดึงออกได้นะ เอาไป50อ่ะ เพิ่งได้มาตัวนะ
ก็เข้าท่าดีนะ เป็นที่ชาร์จนะชาร์จแบตเตอรี่เอา
ฐานน่าจะมีไฟอยู่ป่ะ
เหมือนแบตจะหมด
มันดึงไอ้ มีไฟไหมฐาน
หมดหมด
หมดนะ
หมด
มีไอ้นั่นขั้นไหมแบบ เพิ่งได้มาเป็น
ผมว่ามันก็สวยดี ผมว่าผมจะไปใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ
ขายไป
ก็ดีกว่าซื้อของใหม่หน่อยนะ
550 เอ๊ะ
ว่าจะต่อเขาสัก 40 บาท ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า
550
เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ
หัวดาว
สภาพก็ถือว่าสวยใช้ได้สมบูรณ์เลยล่ะ
ที่ชอบมัน
สมบูรณ์มากๆเลยชิ้นทีเดียว นี่นะครับ มีหลายอย่างให้เลือกนะ โทรศัพท์ Oppo ราคา 350 บาท ถ้าซื้อเขาปุ่มข้างตัวไม่ดี ถ้าซื้อเขาเขาลดให้เหลือ 250 บาท แต่ใช้งานได้ปกตินะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ ต้องแล้วแต่คนชอบ แต่เจ้าของเขาบอกว่าเปิดติด ปุ่มมันแข็งมาก ผมลองแล้วเนี่ยมันกดไม่ติดเลย
ติดตัวนี้ติดอยู่แต่ปุ่มมันแข็ง
อ๋อ
กดนานๆติดอยู่ แต่เก็บไปอยู่ ได้ไหมเก็บไหมเดี๋ยวเปิดนะ ปุ่มมันแข็งเลยของก็เก็บไว้นานก็ไม่ได้ใช้
เดี๋ยวให้น้าเจ้าของร้านเขาลองกดให้ดูนะครับ ว่าติดใช้งานได้หรือเปล่า
ไม่ต้องคุยกันนานหิ้วไปเลย ฉันมันอย่างนั้น หิ้วไปเลยเฮ้ยมันมีรูนะทิศนะอย่าอะไรมันไหลออกนะ นั่นนะ ดูได้นะทิศ ว่ามีรอยไหม้ที่ไหนหรือเปล่า อะไรรอยไหม้
เราซื้อของมือสองแบบนี้ต้องลองเลื่อนปุ่มดูอะไรดูว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า แล้วก็ ดูว่าใช้งานได้ไหม ของดีไหม แต่บางผมเคยซื้อเขาบอกว่าไม่ติดไม่ติด ผมเอาไปใช้ ติดทุกอันเลยนะครับ บางทีเข้ามาเขาไม่ได้เช็คไง เราก็อาจจะฟุกเรื่องนี้ก็ได้ ถือว่าสวยอยู่นะสภาพดีเหมือนกัน
ได้อะไร100 เดียวเอาแล้ว
เดี๋ยวผมว่าจะต่อเขาสัก250 บาทนะครับ
ไม่เอาแพงเพลิน
25ได้ไหม
เพราะว่าเรา
นะ
นะ
25ได้ไหม25
เอาไป
มีถุงให้ผมไหม
ได้
ในที่สุดผมก็ต่อเขาสำเร็จนะครับ ในที่สุดเขาก็ให้ผมจนได้ เดี๋ยวผมขอหาตังค์ก่อนนะไม่รู้มีพอหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็มาถ่ายคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับซื้อของคนเดียวก็จะมุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะเพิ่งจะหัดทำนะ ต้องขอ อนุญาต ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
ลุงไปซื้อของอะต้องถูกถ้าแพงไม่ซื้อ
แล้วผมก็ได้ของที่เรียบร้อยแล้วนะครับ250 บาท
ไปแกะดูไม่มีไหมเลยนะ
เดี๋ยวมารวมของกันเลยดีกว่าว่าได้อะไรมามั่งไปตลาดนัดวัดยกกระบัตรวันนี้ มาดูเลยครับ นี่นะครับไม้กล้องพร้อมรีโมทราคา40 บาทกับ power 1ตัว250ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ยต้องไปสักที